สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปด หกสี่ นะครับ ผมปลูก มันเทศญี่ปุ่นวันที่ สิบหก นะครับ เดือนแปด หกสี่ ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ สิบห้า วันแล้วนะครับ นี่นะครับ มันเทศของเราก็ เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ายอดเขาเนี่ยครับ นี่นะครับ เริ่มเลื้อยลงมาออกนอก นอกถังแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะตัด ตัดแต่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะตัดเลย นะครับ ตรงไหนที่มันเลื้อยออกมาผมก็จะตัด ตัดเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตัดเลยครับ เลื้อยออกมานอกกระถางนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ ไม่ไม่ ไม่เจริญเติบโตออกมาแย่งสารอาหารเยอะเกินไปนะครับ พวกนี้ก็จะไป นี่ครับ เลื้อยลงไปแล้วก็รากเขาก็จะไปลงดินนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เลื้อยมานี่เลย ผมก็ตัดทิ้งเลย นี่ครับ ก็รักษาให้มัน ทรงเป็นพุ่มไว้นะครับ ก็เลื้อยนะครับ นี่นะครับ ตัดทิ้ง ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะ นี่นะครับ พ่นน้ำหมักปลาปลาทะเลนะครับ ทางใบ นะครับ ให้อาหารจานด่วนนะครับ นี่นะครับ น้ำหมักปลาทะเล ผมพ่นทางใบเลย ครับ แค่นี้พอ แล้วก็ นี่นะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ผมก็จะให้ นี่นะครับ ให้ไปบำรุงทางรากไปเลยนะครับ นี่ครับ ให้ไปเลยครับปุ๋ยมูลไส้เดือน ให้เยอะได้นะครับเพราะว่า เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยเย็นนะครับ ให้เยอะให้น้อยก็ ก็พืชก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ พอดี ของผมนี่เลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยผมก็เลยให้ได้ ปริมาณ ก็เต็มที่ครับผม ประมาณสอง สองกำมือครับ นี่ครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือน ก็ เป็นอันเสร็จครับผม สำหรับการ ตัด ยอดของมันที่เลื้อยออกมานอกถังนะครับแล้วก็เติมปุ๋ยนะครับ จากนี้ก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตไปอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ชมเฉยๆนะครับผ่านมาประมาณสองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ ลาคลิปเพียงเท่านี้นะครับกับมันเทศญี่ปุ่นนะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ